สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านตาเบิล Bigscooter นะครับ วันนี้เราก็จะมีรถแปลกๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ไม่ทันถ่ายคลิปนะครับ ช่วงหลังเนี่ยอาจจะสังเกตได้ว่าผมไม่ค่อยอัปเดต YouTube สักเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่ทันได้ถ่ายลูกค้าก็จบจองปิดการขายก่อนที่ จะ บางครั้งอย่างคันนี้ลูกค้าจองตั้งแต่ รถยังไม่ได้ตรวจเช็คเลยดีกว่า รถเข้ามาวันแรกปุ๊บอีกวันหนึ่งลูกค้ามาดูเลย ดูเสร็จจองเลยนะครับ ก็ หลายคันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> บ่อยๆนะครับ คันนี้เป็นตัว rare item อีกคันหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าสมัยก่อนล็อกเนี้ยมันเป็นรถปี 2015 ช่วงปี 2015 เนี่ยมีการนำเข้ามา เป็นรถแบบ 32 เป็นรถใหม่แบบ 32 ก็คือตัว SRV 850 หรือชื่อเต็มก็คือ Aprilia นะครับ ยี่ห้อนี้ก็อาจจะรู้จักกันอยู่ในหมู่ของคนเล่น Big Bike นะครับที่ว่า Aprilia เนี่ยมันเป็นแบรนด์ของประเทศอิตาลีนั่นเองนะครับ ก็สังเกตได้จาก สีธงชาตินะครับ สีธงชาตินะ อิตาลีก็จะเป็น 3 สีเขียวขาวแดงนะครับ คันนี้มีการตกแต่ง modify มาเพิ่มเติมบ้างนะครับ สีเป็นสีดำนะครับ สีดำเงานะครับ เป็นสีเดิมนะครับ สติกเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับแม้กระทั่งบังโคลนหน้าก็สติกเกอร์คำว่า ABS ก็ยังอยู่นะครับ สติกเกอร์เดิม นะครับ รถเดิมๆเขาจะเป็นลายแบบนี้นะ ประมาณแบบนี้นะครับ มีแค่ สีล้อนะครับ สีล้อสะท้อนแสงที่ทำมาเพิ่มนะครับ คันนี้มีการทำพวก ชุดแต่งคาร์บอนนะครับ ชิ้นนี้ แล้วก็ตรงแผงคอด้านบนนี้ แล้วก็ไล่มาตรง นี่ บังโซ่ แล้วก็ ช่วงท้ายเป็นคาร์บอนนะครับ ไฟเลี้ยวเปลี่ยนให้ใหม่เป็น LED ต้องบอกว่าคันนี้ลูกค้ามาดูเนี่ย ตอนแรกรถมันก็ไม่ได้เรียบร้อยนะ ลูกค้าเขาก็ list รายการมาเลยว่าให้ทำอะไรได้บ้าง ผมก็บอกว่าโอเค ถ้าจบง่ายผมก็ทำให้ฟรีนะครับ อย่างกระจกมองข้างนี่ แถมให้เลยนะครับ คือของเดิมมันไม่มีกระจกมานะครับ เจ้าของเก่าเขาเป็นอลูมิเนียมปิดอยู่ตรงนี้ช่องกระจกเดิม แล้วกระจกเดิมก็ไม่ได้ให้มานะครับ ก็ใส่กระจกมองข้างแต่งให้ อันนี้ก็เป็นคาร์บอนนะข้างในนะครับ รถสวยคันนี้รถสวย แล้วก็ลูกค้า ก็ให้เปลี่ยนยางหน้าหลังนะครับ ก็เอายางมาให้เราเปลี่ยนนะครับ ท่อเสียก็เป็นคันที่เป็นท่อแต่งนะครับ อาจจะค่าสัญชาติแปลกๆไปบ้างนะครับ เป็นท่อของอันนี้ครับโยชิมุระนะครับ เป็นท่อแท้นะครับ เสียงก็ทุ้มๆนุ่มๆ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์2สูบนะครับ เป็นเครื่องยนต์วางแบบ V-Twin นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับพวกสกูตเตอร์ที่เห็นในบ้านเราที่หลักๆ ก็จะเป็นพวก T-Max พวก BMW นะ จะเป็นสูบนอนนะครับ สูบไปด้านหน้า 2 สูบตัวนี้จะเป็นสูบ V ละ จะเป็นสูบตั้ง นะครับเรื่องของพละกำลังแรงม้าเนี่ยแรงแน่นอนนะครับพิกัดของเขาอยู่ที่833 cc นะครับก็เป็นรุ่น Aprilia 850 นั่นแหละแต่ cc เขาจะอยู่ประมาณ833นะครับเรื่องของความเร็วเนี่ยผมว่าต้องบอกว่ามันเป็น Bigscooter ที่ cc เยอะที่สุด ในโลกนะปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้ยังครองแชมป์อยู่นะตัว Aprilia ตัวนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวสปอร์ตของตัว SRV ของเขานะครับนี่หน้ากากนี่คล้ายๆกันเลยมุมนี้นะครับแล้วก็ระบบเบรกก็เป็น Brembo มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ Brembo มาให้ครบเรียบร้อยนะครับก็เบาะนะครับเบาะเป็นหนังเดิมอยู่นะครับก็นุ่มดีนะครับ มือเบรกเป็นมือเบรกแต่งนะครับ โอเคเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันตัวรุ่นใหม่นี้จะมีโหมดสปอร์ตด้วยนะแล้วก็เปิดปิด traction control ได้นะครับ เสียงมันจะหอบๆหน่อยนะคล้ายๆกับพวก Ducati นิดนึงเพราะว่าเป็นสูบ V คล้ายๆกับ Ducati วันนี้เดี๋ยวกันนะ traction control มันทำงานอยู่ผมอาจจะต้องปิด traction control ถึงจะเร่งได้อันนี้ตัวนี้ดีนะจริงๆแล้วเครื่องยนต์มันเป็นเครื่องตัวเดียวกับ GP 800นะครับ Gilera นะครับจริงๆแล้วคอนโซลด้านหน้าอะไรเงี้ยต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนกันถึง 80% เลยนะครับแตกต่างกันที่ หน้ากากหน้าแล้วก็ช่วงท้ายแค่นั้นเองนะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แต่ตัว GP 800เนี่ยได้ของชิวไฟฟ้าขึ้นมา แล้วก็ ตรงนี้เป็นตัวปรับเลื่อนชิวไฟฟ้าแต่พอเป็น SR Aprilia SRV 850เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวปิด traction กับตัวที่เป็นเปิดโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับ ถามว่าขับมันไหมแม่งมันนะคันนี้ถือว่าแรงดิบสไตล์อิตาลีนะครับตรงๆเนี่ยชูดข้างในเนี่ยวัดเป็นไมล์นะข้างนอกวัดเป็นกิโลสังเกตได้ว่ากิโลเขาเนี่ยอยู่ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็นี่กดโหมดสปอร์ตได้นะครับเปิดโหมดสปอร์ตมานะครับ อันนี้ปิด traction control เดี๋ยวลองเร่งให้ดูนะคราวนี้วิ่งมาอยู่ที่ 28,278 กิโลนะครับรถแท้นำเข้ารถใหม่แบบ 32 ไม่ใช่รถจดประกอบนะครับลองเร่งกันดูนะครับ5 4 3 2 1 0คือแป๊บเดียวก็200นี่เครื่องเดิมๆนะคันนี้เครื่องเดิมนะครับคันนี้เครื่องยนต์เดิมๆนะครับไม่มีการตกแต่งอะไรนอกจาก ตัวไอ อะไรวะ ตัว ท่อไอเสียขออนุญาตดับเครื่องเนาะโอเคก็ ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0834414111 นะครับต้องบอกว่า หายาก rare item ต้องบอกว่าติดต่อไม่ได้สิเพราะคันนี้มันติดจองไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ลูกค้าจะมารับรถแต่ว่าก็เลยพอดีช่วงนี้ว่างก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับมาถ่ายคลิปให้ดูเรื่องของรถแปลกๆที่ร้านนะครับรุ่นนี้ต้องบอกว่านานๆมาทีนึงแต่มาปุ๊บไปปั๊บ มันหายาก แล้วราคาคันนี้มันก็ไม่ได้แพงมากนะ อยู่ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ 200,000 ปลายๆนะสำหรับคันนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้ก็ขายคันประมาณ 300,000 กว่านะครับ ราคาไม่ค่อยลงกว่านี้แล้ว เพราะว่ารถใหม่รุ่นนี้ตอนที่นำเข้ามาเนี่ย เปิดขายอยู่ที่ 590,000 บาทเลยนะ ถือว่าไม่ถูกนะ ไม่ถูกนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ